สวัสดีครับ ผมพึกเองวันนี้เราจะมาเล่นเกม ที่อะไรวะ Ball and Axe นั่นเอง ว้าว ที่เปิดดูชื่อมา Ball and Axe นั้นโดยการเล่นเนี่ยคือ คุณจะเป็นเกมหัวร้อนที่ใช้ขวานกับไอ้คนเฮียที่อยู่ใน อะไรวะไอ้น่ะในโหลอ่ะ ดังนั้นเราจะมาเล่นกันดีกว่า อันนี้ผมไม่อยากจะโม้ครับเซียนแล้ว ไปเลยดีกว่า ไปมึงดูแล้ว ต้องใช้สมาธิซะหน่อย ติดติดติดติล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 ิติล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 ิติอันนี้คือแบบ แปลงร่องหนอะ ซึ่งไม่ค่อยได้เจอเลยต่อจาก นั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โห แป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนั่นแหละ อันนี้คือแบบอย่างกับสอนแบบวิธีการผ่านแบบไกลๆอะไรแบบนั้น ประมาณนั้นแหละ อีโมชาโมเด เจ็ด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 ชาติ อย่ามองตาถ้อยทอง คือเล่นสดไม่ตัดเหวอะไรทั้งนั้น ไอ้สุดๆที่ว่ากูว่ากากแค่ไหน เก่งแค่ไหน โอ้ชาว เอาประมาณตอน ฮึฮึ Come along with me อ่ะ ก็ โอ้ โอ้ โอ้ย ปึ๊บนั่นแหละ อีโมชาโมดาเมช
ก็มีอย่างอะไรบางอย่าง
ชิบหาย
เฮ้ย
ปัดเอาโอ้ไอ้
ปัดเมา
shit เคยแล้ว เคยไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ไม่อยากจะโม้อะครับจุดสูงสุด
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์
อะชัด โม ชัด เชีย difficulty
ไม่ตัวเองเป็นตัวหมู
ไม่ใช่ ใช่แล้ว เออ รู้จักไอตัวใช้ขวานกับไอคนที่อยู่ในโหลหรือเปล่าล่ะ
จริงเหรอ นี่ไม่อยากคุณจะรู้เลย เป็นตัวกลม
อันนี้ลูกบอลใน ลูกบอลกลมๆกับขวานโง่ของเขา
นุ่มแม่น่าชื่อว่าบอลเอ็นเอ็กไหม
ใช่ เออ <laughs> มันชื่อดีเลย
มี แต่ลูกบอลแล้วก็มี
ใช่ แล้วก็ความยาก มันก็ไม่เท่าไอ้นั่นอยู่ดีอ่ะแค่นี้ก็พอแล้ว ไอ้เชิดอ่ะ เนาะ เดี๋ยวเลยเชียว
เพื่อ
เจ็ด ใช้สมาธิ สติสตัง ก็พุ่งไป สติ สติสติอ่ะ สติ อ่ะอันนี้ผ่านไงแล้ววะ อีโม ชาโม ดามิช เออ ใช้แบบ เหยียบ โคตรเสี่ยง ถึง ถึง เอ๊ะ เอ๊ะ ถึงนั่นแหละ แปะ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 เอาตรงนี้อีกแล้ว เช็ด โอ้ยตรงนั้น ไปมากเฮ้ย กาก ปึ๊บ นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วก็กระโดด เออ อย่า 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 โอเค นั่นแหละ ประมาณนั้น ตึง no what อึ๊บ เออ อึ๊บ นั่นแหละ เข้าไปอยู่ใน เข้ามาอยู่ในบ้าน อึ๊บ no นบ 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 จุด นี้สวิตช์ โอ้ shit กลับมาทางนี้เหรอ อะ เอื้อ จะจิบไปเลย เออ อี ฮึบ นั่นแหละ เอื้อ no โอ้ shit โอ้ shit พิซซ่าอร่อยมาก สมาธิสติสัมปชัญญะ เพื่อ เอือก กลับไปเลยเชียว สมาธิ สมาธิ กะปิ อร่อยมาก ปึ๊บ ปึ๊บ และไอ้สัตว์ ไม่มีแรง เออ ประมาณนั้น ปึ๊บ ดึง อี เอือก เอือก ว่ายน้ำ อี พ่น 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 อี Emotional damage.
เออ number one action what the shit am ดึง no ไม่ดึงมากอย่างนี้เซ่ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีไปแล้วก็วัน เออเออเอาเกือบไปเลยเชียว ยบ ยบ ยบยบ ยบ ยบ yes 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 อีโม นั่นแหละ รัก นั่นแหละ เออส่งไปวี อ๋อ โอ้ โอ้ นั่นแหละ ฮึบ ฮึบ yes yes พุ่ง พุ่ง นั่นแหละ yes ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย yes sir ฮึบ ฮึบ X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  yes no yes yes ไปถึงแล้ว ไอ้แผ่นโง่ๆนี่มันไม่สามารถหยุดฉันได้หรอกนะครับ โอเคหยุดได้ก็ได้ Nope no glass please glass กระจก action เด็บ shit เอามามี่อ่ะ เออ เย้ ผ่านละ จริงมันต้องได้ achievement แต่ข่าวผ่านเลยไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เสียตังค์
ไม่
แล้วเองเล่นแบบไม่เสียตังค์
อะไรยังไงล่ะ yes